หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า เพศสัมพันธ์ในวัยเรียน ปัญหาและผลกระทบของการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน การมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องมีเพศสัมพันธ์ที่รับผิดชอบและปลอดภัย หากนักเรียนมีเพศสัมพันธ์ขณะที่ยังไม่พร้อม หรือไม่ป้องกัน จะส่งผลกระทบดังนี้ การตั้งครรภ์ที่ไม่พร้อม ส่งผลทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม รวมถึงครอบครัว การทำแท้งผิดกฎหมาย ส่งผลให้เกิดอันตรายรุนแรง ปัญหาสุขภาพของแม่วัยรุ่น ส่งผลให้มีปัญหาด้านสุขภาพทั้งระหว่างตั้งครรภ์ ระหว่างคลอด และหลังตั้งครรภ์ ปัญหาสุขภาพของเด็กที่เกิดจากแม่วัยรุ่น ปัญหาครอบครัวของวัยรุ่นเอง การติดเชื้อโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ สร้างความทุกข์ให้กับบุคคลในครอบครัว สถานการณ์เสี่ยงต่อการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน ได้แก่ หนึ่ง การกระตุ้นเร้าอารมณ์ทางเพศ ช่องทางรับการกระตุ้นมี ห้า ช่องทาง ได้แก่ ตา หู จมูก การสัมผัส ความคิด และจินตนาการ สอง การอยู่ในที่ลับตาคน สาม การเที่ยวในสถานบันเทิง สี่ การคบเพื่อนเที่ยวเตร่ ไม่ว่าเขาจะอยู่สถานที่ใด หรือว่าเขาจะแต่งกายอย่างไร เราพึงระลึกไว้เสมอว่าไม่ควรล่วงละเมิดผู้อื่น โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แบ่งเป็น เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย รักษาหาย แต่เป็นซ้ำได้ ซิฟิลิส หนองใน แผลริมอ่อน กามโรคของต่อมและท่อน้ำเหลือง ฝีมะม่วง เกิดจากไวรัส รักษาไม่หายขาด โรคเริม หูดหงอนไก่ เชื้อ เอช ไอ วี เกิดจากเชื้อราและโปรโตซัว เชื้อราในช่องคลอด พยาธิในช่องคลอด การตั้งครรภ์ในวัยรุ่น การตั้งครรภ์ในแม่ที่มีอายุระหว่าง สิบถึงสิบเก้า ปี มีทางเลือกสองทาง คือ โอกาสในการยุติการตั้งครรภ์ ตั้งครรภ์ต่อ นักเรียนสามารถปรึกษาเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ไม่พร้อมได้จากหน่วยงานต่างๆ เช่น สำนักงานอนามัยการเจริญพันธุ์ คลินิกดาวชมพู บ้านพักเด็กและครอบครัว จังหวัดปทุมธานี การหลีกเลี่ยงพฤติกรรมที่เสี่ยงต่อการเกิดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์ไม่พร้อม หลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียน หรือควรมีเพศสัมพันธ์อย่างปลอดภัย มีค่านิยมทางเพศอย่างเหมาะสม หลีกเลี่ยงสื่อกระตุ้นอารมณ์ทางเพศ ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น งดสารเสพติดทุกชนิด หลีกเลี่ยงการเที่ยวสถานบันเทิง ควรปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมเมื่อเกิดอารมณ์ทางเพศ เช่น สำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง เล่นกีฬา หลีกเลี่ยงการสัมผัสสารคัดหลั่งของผู้อื่น การป้องกันตนเองจากโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์และการตั้งครรภ์ไม่พร้อม โดยการใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี ใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี หนึ่ง ฉีกซอง ระวังอย่าให้เล็บสะกิดถุงยางอนามัย สอง บีบปลายถุงยางอนามัยไล่ลมก่อนใส่เสมอ หากปล่อยให้มีฟองอากาศที่ปลายถุงยางอนามัย จะทำให้ฉีกขาดขณะมีเพศสัมพันธ์ สาม สวมถุงยางอนามัยขณะที่อวัยวะเพศแข็งตัว บีบปลายถุงยางอนามัยขณะสวมแล้วรูดให้สุดโคน สี่ เมื่อเสร็จกิจให้รีบถอดถุงยางอนามัยออก ขณะที่อวัยวะเพศแข็งตัวอยู่ โดยใช้นิ้วสอดเข้าในขอบถุงยางอนามัยแล้วรูดออก หรือใช้กระดาษทิชชู่ห่อหุ้ม แล้วรูดออกและทิ้งในถังขยะที่มิดชิด นักเรียนมีวิธีการปฏิบัติตนเกี่ยวกับการมีเพศสัมพันธ์ที่รับผิดชอบและปลอดภัยได้อย่างไร มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน ความรู้สู่สรุป การมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนที่ปราศจากความรับผิดชอบและปลอดภัย ก่อให้เกิดผลกระทบต่างๆ เพราะฉะนั้น นักเรียนจึงควรมีความรู้และปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมเพื่อป้องกันตนเองจากผลกระทบที่อาจเกิดจากการตั้งครรภ์ในวัยเรียน